เขามา
มามาพี่น้องฟังไป พี่น้องฟังไปกินตำบักหุ่ง
สมพักไหนละ
กินตำบักหุ่งสารเพชรเพชรพนาบักหนึ่งว่าเพียระเบิงกกสร้างอ่างอยากแก้มไอ้
ทำก็ดี
เห็นมาเบิ่งก่อน
หยังเป็นไอ้หยังพี่น้องบ้านนี้นี่ดิขนมเส้นเอาให้เขาเนี่ย
เอาบ่
ก็บักตุ้ยได้ผลพักนางกินยกข้างล่างกับพองกัน
เคยบอกอันนั้นเองฉันก็บ้ากิน
ไต่หุ่มบักให้พี่น้อง
ละ
มาได้เผาป่า
บักโลก
ลบ ลบ โดบมากินติดโตเบ้ยมาไม่โดบ เอาผู้เผาป่าบะนะเผาป่าบะนะพี่น้องบ่ได้ได้กินอยู่เผาป่าบะนี่เอา
สวยนะคะ
เอาโอ้ยโอ้ยคักแน่คักแน่ เผาปลาว่าสั่นอืมอืม สองตัวใหญ่ๆพี่น้องปลานิ้นบัดนี้ยังอยู่จักตัวอยู่หันสามตี
สี่ตัว
สามตัวหรือสี่ตัว เอาแล้วเบิ่งบักเด็กชายนี่มันสิเฮ็ดหยังมาเนี่ยมันสิเรียกกวดน้ำปลาบัดเนี่ยโอ้ย สิเรียกกวดน้ำปลาติบักเด็กน้อยเนี่ย ผุนซุ่มหนึ่งกับเบิ่งมวยอยู่เทิงผุนพี่น้องผุนอยู่เทิงห่านเทิงเฮือนผุน ซุ่มหนึ่งก็สิกินข้าวบาดนี่อ้าวอ้าวยายโบก็ถือกล้องเซินไปเซินมา
อ้าวมันคือปลาหยัง
ใส่
งัว
อย่างวะ อันนี้ต้มอันนี้ต้มต้ม
น้ำโอ้ ต้ม
ต้มมากินกับ
อันไหนเผ็ดอะยาย
มันนี่ลาบแซ่บอยู่ตัวละ
ฮะ แซ่บอยู่ตัวละอีปูมันเตะหวาน
อืม อีนี่มัน ตำแซ่บอยู่
หวานบ่
ตู้มันตำสไตล์นี่แหละ
หวาน
ยังว่า
จานนี้แล้วเขาตำ
ตามหวานยังว่า
ส่วนมาอีกนะ
ฮะเขาบ่มักหวาน
เอาซ้อนไปเขา
หวานก็
เอา
ก็
กินแล้ว
ผัดกัน
ตำเปรี้ยวหวานอ่ะ
ผัดกันไม่ใช่เราก็หยุดนะ
อีเม่ไปใส่อีเม่
อ่ะ
บักโดเอิ้นมากินทำไม
ไปเอาบักโดมากินน้ำไหมล่ะ
จอยมึงไป
มันอยากอายเด้บักโดมันอยากอายเด้
เกิดมาไปมันหลายอยู่ แล้วอยู่โคกนั่งพุ่น จำอีกก็ อืม
รถ
เอิ้นมากิน
โดมันอยากอายเด้น่ะ
ไปหาดิ
ไอ้ห่านี่
มาตอนนี้
มันมีผู้ตาดอกอยู่เนี่ยมาแล้ว
ยายบนสิกินได้หลากเลยเลี้ยวดอกสิกินได้หลากเลี้ยเพื่อมาหยัง
เล่มน้ำของ
ได้หลากเลี้ยเพื่อจะกินอัน
นี่ของมันเสือปลา
อันนั้นเด้ ว่าสิกินปลาเผาสั่นแล้วล่ะ กินปลาเผา
รอปลาเผาดีกว่าสั
ถ้าบ่สั่งแล้วจิเผาแล้วจิ
อืม
เอาไปก่อนตัวหนึ่งไหม เอาไปก่อนตัวหนึ่งมามา
โอ้ยมันไม่เห็นดอกมันมืดว่ะ
ช่วยช่วยช่วย
มันต้องจกยกยกยกซองเอาสิติ
รอมาพี่รอบ
ใส่หนีบ่
ถวยไงถวยไง
มากินอ่ะ
นี่กระเทออกแปลงอาจารย์เนี่ย
เอาเนี่ยใส่
นี่ไงเอาจานอะใส่อันนั้นแล้วก็เอาถาดใส่
จานเจอมันไม่เป็น
ก่อนน้องเลย มาเปล่ามาพี่
ไปเอาปลาเผามาเอาปลาเผามา
อ้ำ ฟางกินข้าว มากินข้าว
มามากินข้าว
มันวิ่งเข้าไปหาหนูอ่ะมันบอกว่าแม่หนูหิว
นี่อย่างแน่ไม่ตำบักหุ่งไม่ลาบงัว
ได้ไปกิน
ไม่ต้ม
มันยัน
มีต้มอันนั้นงัว
อืมมันวิ่งเข้าไปอยู่หอนหอน
ต้มอีหยังงัวก็ว่า
ผักอืมต้มอันนี้ก็ปากปากมันแหมอัน
ต้มปากงัว
ต้ม ต้มลิ้นต้มเครื่องในอีหยังปนกันหมดละ
ปาก ปากปาก
ยังเอาเข้าปากยัง
ปากงัว ให้มันขาดไปละยายเอาสีบางๆลง
อืมเขาต้มหมดมือ
น้ำขาวอยู่ ต้มเบิดมือ
เขาต้มอยู่เบิดมือ
อาปาก
อืม
น้ำขาวอยู่
ยำเลยเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องป้องไปซุ่มกันกินข้าว ข้าวกินข้าวอยุทงคือเก่าล่ะ
ยิบสมพักไปทำไม ยิบสมพักไปทำไมพี่
เออ
โอนใจเขา
กินไหมกองอ่ะเอาเกี้ยน
สมพัก
เอาอะไรกิน
กิน
เป็นดีติดตาผักไปไว้
กิน เฮ้ย
แมงวันมา
แม่หนึ่งแก้วพูดว่า
ยังไม่ขอเกียร์ออกเด้อ
ปลาเผาพี่น้องปลาเผาปลาเผา
เนี่ย
กินหากินหาแถวตัวรุ่น
มา
เออตัวรุ่นกับตา
แถวตัวรุ่นตัวรุ่นตัวใหญ่
เอาเร็วเร็วมันจะหล่น ไป ไม่ เอาให้บ่เอา
ดูบ มา
ตัวแรกรุดว่ะ
เอาเอาขวดน้ำมัน
ตัวแรกรุด
เอาย้ายเสียงดู
เบิ่ง
อืมยับไป
เดี๋ยวมาจังน้อยก็ได้
เอาถ้วยมาอีกเพียงจ้า
ถ้วยมาจากน้ำหลังป่าพี่นี่ แล้วมันนั่นเถอะเอาถ้วยลงมาให้มัน
จะสิบโต้
บอกให้บุญสั่งมันน่ะ
มาเบิ่งฟังพี่ มาเบิ่งฟังพี่
เขาพอจะโดนเลย
เอ้ยบุญมันไม่พอ
ซื้อป้นสองถุงนะ ขอหันกลับไปว่าพักรองเจ้า
เอาไปใส่เราไปเฮ้ยก็เขามาบ้านกับบ่เหลือบ่
จะไปแซ่บ
ไปเห็นป้นเนี่ยตอนแรกไม่เอาแล้วหรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว หักออกไป
น้ำปลาเลยใช่ไหม น้ำปลาให้
ทุกวัน
แล้วมาอย่างเค็ม
โอ้บาหวาน
อืม
ข้างตัวนี้
อืมรสผักคัก โอ้ยห้า
ขายขาย
ต้องหันน้องเยอะแบบนี้
เอาเนี่ยคำนึงอ่ะ
เอา
โอ้ยแม่พูด
หวานหวาน
หวานช่วย
หวานช่วยช่วยเลย ปลาสดสดใหม่
ของแซ่บ
ๆให้ไผ่ๆปั้นกูเป็นนิดหน่อย
ครับของแซ่บ
ปั้นเขาให้กัน
ปั่นจักปั่นเนาะ
กินไปแล้วพาลูกพาน้องไปเล่นวัดมาเถอะ
โดบเอ้ยโดบ ให้กินบ่
เขาปั้นให้เขา
มามา
โดนมาแม่โดบ
ปั้นเขาให้
เอ้ยมันมาเนี่ย
เออบักโดมแม่จ้อย
เอาไหม
มาหลายอยู่ปลาน่ะโอ้ย
อยากอายสาวเมธเด้
ตำบักหุ่งอ่ะ
ตายสาวเมียสิ
ไอ้อย่างอีแม่แม่
เอาเข้าไปมาเทมึงอีกก็มึงกันน่ะ
ปากแว่แม่
ไอ้แม่กับบักโดบรุ่นเดียวกันบ่
เอาเจ้าไหมเนี่ย
อีโน่อีแม่ก็บักโดบ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันด้วย
เจ้าเจ้าเจ้าข้าวผัด
หัวไอ้ที่ก็บอกกันตังอานะ
เอาแจ่วเทใส่ข้าวผัด
อืมแล้วกินมากัน
อืม
อีแม่น่ะครับบัก
มาตังอาก็บอกกัน
บักน้ำลูก
แต่เพิ่ง
ลูกอีหยังก่อน
เอาไปให้ฟัง
เตี้ย
วิเตียอืม
อืม
แล้วเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นมักกัน
อืม
บักอายกัน
แม่แม่มันหอมแก้มหนูเตบักตังอากอดจอบจิ๋วแก้มพี่แม่โอ้ยทิพย์
อ่า อีทิพย์น่ะอีทิพย์
มากินใคร มาพี่ มาพี่
อืมผ่านมันนี่อบอ้าวเนาะ
โอ้ย เป็นบาป
งานโพด
ทำไงพวกเรา
มันกินเขาดีสิ เนาะเอาก่อนของเอาเอาเอาอยู่
กินดีคันคันอิ่มหรอคะ
กินมาให้ละบวมมันก็มากินแป้งมันก็เผากระดอกกระแดจ้ะ
เงินโทรศัพท์
มันก็เล่มเลย
สุกแล้วมามาให้เดี๋ยวเรากิน
มันก็เล่มเลย
มันตั้งใจเห็นมันสุดตัวรุนแล้ว
เจดียังก่อน
ว่า
พระเจดี
ต้องหันนั่งเกดอ่ะ
โอ้ย
พระใด พระเจดีก็มีทุกวัด มีทุกบ้าน
ก้อยแม่มันงามเถอะ
ที่เกิด
เขาก็ปลาละยายกินกับเหนียวแล้วมันรสย่อยได้เจ้า
อืม
ไม่ได้
อย่าไปกินเหนียวอะไร
ไม่ย่อย ไม่ย่อย
ครับมือไหนไหม
อืมไม่ได้
ฮะ
ฮ้อน
ครับมือไหน
มันมาจกใส่เลยตัวน่ะ
มันไม่ฮ้อน
ตกจากตัว
มึงหยุด
มันขี่ผมตัวมัน
อืมดีน้ำมันแตกกินบ่ได้เลยเด้
เอา เปล่า อีหยังก่อน
กิน
อืมท้องแตก
นม
กินอยู่สองมื้อ
นมมามัน
กินผักกับ ปลา
เอาหยังก่อน
ปลาซี่ตัวตัว
ปลา
เอาหยัง
ใหญ่
ที่อยู่กินอยู่สองมื้อ
เมื่อไหร่ กินด้วยดีแล้ว วัน
อืม
เออวันก่อน
วันก่อน
วันนี้อ่านวันเดียวได้สี่ตัวเนาะ
ของตาก็
อืมแต่ว่าเขาเห็ดอีหยังร้อยหยังโอ้ยกินแต่ผัก จังหวะมาก จะท้องจะสู้
พักกันหลาย
อืม
น่ะ ขันท้องแตกกินบ่ได้เพราะมึงบ่จกออกเลยมึงบ่พา
อันนั้นแตกบ่
อืม
ๆ
มันเขียวปื้อๆด้วยโอ๊ย
ออกเนี่ย แล้วก็ปื้อ
ตัวแบบไง โอ้ยเอามา จาน
จักผู้ใดพาเฮ็ด
เอา นี่
เป็นหยังยังค่อยบ่อันนั้นคือบ่จกใส่ออก
เอาใส่จานเดียวนี่ละเอาใส่เลย
จานจาน เอามาอีก
มีแต่ก้าง
เอาเด็กหน่อยไหม
มาบุ๋มมาข่าวช่างนี่มาอิ่มละ
อันนั้นก็ไปเอามา
เป็นไง
บุ๋มมาข่าวช่างเนี่ย
ไม่กินดอกมันขมเด็กหน่อย
เอามาก่อน
อืม
เอาจานมา
จานใส่บุบเลย
แต่อันนี้ก็ขม
อืม
ผมข้างล่าง
ก็ดีแตก
ดีแตกเลยอะ
อ่ะผม
แอะ
ไอ้ฝรั่งคนมักเหรอเว้ยมักคมผม
พี่ก็บ่เอาออก
อืม นึกว่ามันเฮ็ดเป็น
หืม
ที่เขายัดน่ะเขายัดน่ะเขาเขาเขาใส่มันออกกว้างเขายังให้ยัดเด้บุ๋ม
เขาใส่ออกหมดแล้วเออ อืม
บอกจ้อยจกจกว่าเป็นเนาะเอาไม้ฟาดหัวเลย
บ่ต้องโจกก็คือปาดออกน่ะ
เขาก็ปาดออกเลย
ปลา
อะ
อืม
ปลาออกมือนั่นแหละ
เจ้าของมาปอดเสีย
บอกว่ามันมากินโคม
ขี่ว่าออก
มักขม
แบ่งไว้นิดหน่อยหน่อยข้างใน
บางคนมันมักขม
อ้าวบอกหาอย่างแม่ก็ว่ามากินเอ็นมันแน่ถูก
นานกินแล้ว
ดู
กินแล้วมันออกมามันเลยบ่กิน
เอามาออกดอก
มันก็กินแต่หมูเจ้าเนาะ
ไม่อยาก
อืมอาย
แม่เขา
ไม่อยากปลาบัว
ว่ามันกินแล้ว
โอ๊ยใครเอารองเท้าฉันมา
แบ่งไปแม่เอาปลาไป
เอาบ่นี่ เอาบ่
ไม่
อ่ะมาเขาไม่เอาแล้ว
อืมเดี๋ยวจางก็บ่ถึง บ้า
มันกินน้ำมันนี่
แบ่งปลาไป
ตำรวจ
บ้า
กินกับปลาแดกบองกับสมพัก
บ่ปลา
ไม่อยาก
มึงอย่างนี้เอาปลา
บ่อยากพนาย
เอายัง
เอาปลาไหม
เจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บแล้ว
แล้ว
ตัวละปลา
น้ำปลา
เจ้าของขี่บ่เอาออก
ปลา
เอากลางเรื่องเนี่ย
บ่อยากกัน
อันนี้อะไรยังหัวที่ไก่อ่ะ
มันแค่บนเล่มกลางมานี่เล่มกลาง
นั่นไง
ยาปลาเขาเอาปลาอยู่ หาก่อน
เบิ้งขนมเส้นได้โอ้ เอา
ไปให้เด็กหน่อย
ออกหน่อยเอาแม่แม่ มันเป็นไหม
นี่มันมักเลย
โอ้ยฮ้อนเอาเนาะมื้อนี้แม่
เปา
พอแล้ว
ฝนสิตกกินข้าวเฮียซาเฮียไส้
เปาเอ้ย เปากินหมูเปล่า
ทั้งหันทั้งเม็ด
ฮ้อนเครื่องเผ็ด
เกลือทั้งเกลือทั้งอะไร
เครื่องขม
บท
ก็กินไป
หมู
เขาคือร้ายหมด
ทั้งหันอากาศทั้งหันตำบักหุ่งอ้นทั้งหันปิ้งปลาทั้งเผ็ดตำบักหุ่ง
เอาของก่อนน้อง
มันถือเอา
เอาคนที่สุด
ปางกินข้าว มึงอะกลัวอ้วนมึงอะ
อากาศไม่ดีจะฝนตกกี่ได้ยาย
จอย
มันกลัวเรียกมันกินข้าวพอยกข้าวมาวิ่งไปบอกแม่มันบอกว่า
กินแล้ว
บอกว่าแม่หนูไม่อยากกินข้าวอ่ะ
ไม่ แม่หนูไม่อยากกินข้าวหนูขออยู่ในนี้กับแม่นะแล้วมันก็ไปยืนเฝ้าหนูร้อนๆหนูขออยู่ในนี้กับแม่นะ
รอ ไม่อยากกินข้าว มันอยากได้กินข้าว
เออมันแลนหนีไปเขาหาผ้าเขาลงมันแลนไปเลย
สมพ่อมันหุ่นดีแล้วนะ
จอย
ทั้งหลายเขาเห็นเห็นเขากินเขาแลนใจ
แต่มันหุ้งไปบักหนุ่มอีกแน่
แล้ว
บากจอย
แล้วเบาเนี่ย
น้ำแข็ง
ต้องมีอะไรทุบแล้ว
ขวด โอ้ขวดแตก
ปลาปลาปลามาเด้อพี่น้องเด้อ คนกินบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกแล้วปัจจุบัน
มีเทมันด้วย ข้างล่างขอมา
นี่นี่
ไปหลัง
เก็บผักไม่ดีมาก
เอาไปน้ำเด้อเก็บมาหลายๆไม่คนกิน
อืม
สมควรติดหรอกยัดข้าวมาเลย
อืมก็ ห่อผักกาดต้นห่อผักหอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันล่ะ ตีนาเลย
ทำกินก็แซ่บอยู่ดอกกินแล้วก็แน่นท้อง ฮอดข้าวแลงบ่กินอีกแเที่ยวเนี่ย
อืม กินข้าวอ่ะ
ถูกไหม
น้ำเวียนเขาบ่อย่างแบบนี้
บ่ พ่อพอแล้ว
ขึ้นเขาก็พักกันเฮ็ด
รองเท้าหาย
ราดหน้า บ่ได้เอิ้นบักตุ้ย
เปล่ารองเท้าไป
ผมพ่อมันบ่ไปเจ้าผู้หญิงว่าอยู่ มันไปนอนน้ำเน่น
เออเออมา
อิ่มแล้วมั้ง
นี่ตุดเน่า ไปท่องเที่ยวสามเที่ยวบ่กิน
กินน้ำหางกินหัวพุ่นน่ะหนุ่ม
หัวมันมันมัน คันเอาขี้ออกหัวมันมันมันเด้อีบุ๋มเฮ็ดบ่เป็น
อาบน้ำที่อาบน้ำจนเอื่อยไปเด็ดพักไปปาดพัก
ว่า เห็นแต่ว่าเอา ตะไคร้มายัดจ้องฝาเนี่ยว่ามันเอาขี้ออก เฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็นพุ่น
ว่าเป็นอะไรก็กินเบิร์ดเลยล่ะ
กินอยู่ละอืมบ่แซ่บ
มาแล้วมันหิว
เต็มที่
ไปแก้โต๊ะแป๊ะซะ
ใครเฮ็ด
แม่เอ็ดน้ำจิ้ม
ใครเฮ็ดบัดนี้
หนูอีกหนูอีกขาปลาคั่วเกล็ดหาย
อืม
บันนี้แพ้ขี่เรียบร้อย
ผมดูสัน
ปลาหนึ่งก็ปลาเปียงก็ขึ้นดอก
ดูดิ
เพื่อโคตร
ผม ผักมัน บ่แซ่บคนนี้หน่อย
ผมอยู่ ผมมากัดหินจ้ะ
กูกินเหมือนมื้อเช้า
เนื้อมันหวานซื่อๆปลามันก็เลยสีนี่ได้เปรียบเนาะ
ตาอาสิก่อนกูหอกันกินเหมือนมื้อเช้า
เนื้อปลามันหวาน
อืม
สมผักมันแซ่บเลย
แซ่บอยู่ บ่ขมเท่าไหร่จ้ะ
ดำจนดินจอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเจียวปื้อ
ฟาดปั๊บ
ๆยับเข้ากัน
ยายายา
เล่ม
โอ้แม่งเกือบเกือบ
อืม ทอด
เอาตาแล้วกินมาหมูว่ะ
นะ
กินโพด เอาไปขวให้แล้วนะ
อืมว่าจะปล่อยไว้แล้ว ไม่กิน ไปยังบ่บุ๋ม
ทั้งหมด
ยังยังยังไป
เอาไปขัวไว้ให้แล้วแม่
มาดิ เอาไหนมา
เอา ทำนี่แล้วก็อิ่มแห้งละ ไม่กินหลายจาน
จิ้มเข้าไป
ขวไป
เป็นยัง เป็นยังอะ
กูตัวเอาเสือกูกินอะไรได้ปะเนี่ย
เขา
มามามาฮะ
กินแห้งยังบุ๋ม
กินแนวเล่นทำไม
งับมาอะไรบักหนุ่มมันบ่ถึงอื้อหากินตัวนี้มันเลย
ให้เราไม่ เอาทิ้ง ฮะ
มันเขาป้าเรื่องเขาทุ่ง เขาทุ่ง
แม่บ่ยังนวล
มาแล้ว
มาบ่ยังนวล
มาแม่บ้านนี่
มาเด้อมาเด้อ
กินมาจะใส่ล่ะกินมาจะใส่
เปล่า เปล่า
กินมาแตะไส
กินน้ำปลา
ไม่
กินแตะบะ
ไม่อยากกินอยู่บ้าน
เบิ่งดู เบิ่งดูภาพบรรยากาศพี่น้องผลทุ่งนา
ได้อยู่นี่แหละกินปลาแล้วเนี่ย
ต่อเฟียง
เผาปลาแล้ว
สุดยอด
เผาป่า
เขาก็เผาปลา
ปลาตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วบนอิ่มแล้วบัดนี้โซยเอาโซยเอาเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง.